นี่เป็นข้อความที่ทหารนายหนึ่งในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งใช้ชื่อว่า Decepticon โพสต์กระทู้ลงในห้องว่ากอ เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากที่สมาชิกในห้องว่ากอนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬา ออกมาเคลื่อนไหวให้กองทัพบก ยกเลิกการใช้และการจัดซื้อเครื่อง จี ที สองร้อย เนื่องจากผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์พบว่าเครื่องมือชนิดนี้ไม่มีความสามารถตามที่ผู้ผลิตอวดอ้าง ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎายอมรับว่าข้อมูลจากคุณ Decepticon เป็นประโยชน์ต่อการเคลื่อนไหวอย่างมาก เพราะเป็นข้อมูลจากผู้ใช้งานจริง
เขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยฝึกอบรมเขาก็เชื่อมันใช้งานได้ แต่พอเขาไปใช้งานเข้าใช้งานบ่อยๆเขาเขาเริ่มรู้สึกสงสัยว่ามันน่าจะใช้งานได้ แล้วพอเขาศึกษาเขาลองเล่นกับมัน ลองเปลี่ยนแปลงลองเอาการ์ดเปลี่ยนลองอันนั้นนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าจริงๆเครื่องนี้มันใช้งานไม่ได้จริงๆเลยเป็นจุดเปลี่ยนของพวกเราค่อนข้างมากในการรณรงค์ครั้งนั้น เรามีกำลังใจขึ้นเยอะ เรามีข้อมูลจากฝั่งคุณ Decepticon เนี่ยที่เข้ามาช่วยพูดว่าที่ผ่านมาความผิดพลาดของเครื่องนี้มันมีเยอะมาก เขาจริงๆก็เป็นคนช่วยวางแผนให้เราอยู่ข้างหลังว่าต้องทดสอบอย่างนี้นะ ถึงจะแม่นยำรัดกุมเป็นที่ ยอมรับได้ทั้งสองฝ่าย แล้วออกมาก็เห็นภาพชัดว่าเมื่อทดสอบแล้วเครื่องมันใช้งานไม่ได้จริงๆ มันได้แค่สี่จากยี่สิบครั้ง
ล่าสุดคุณ Decepticon ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เขากลายเป็นผู้พิการ สิ้นสุดความเจริญก้าวหน้าในสายอาชีพ แต่เมื่อรู้ว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาเปิดบัญชีรับบริจาคเงินช่วยเหลือจนรวบรวมเงินได้กว่า สามแสน บาท และมีข้อความให้กำลังใจจากสมาชิกห้องว่ากอกว่า หนึ่งร้อย หน้า ก็ทำให้คุณ Decepticon มีขวัญกำลังใจต่อสู้กับฝันร้ายในชีวิตมากขึ้น
โอเคเราอาจจะเคยสูญเสียงบประมาณไปกับเครื่องมือที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้จริงหลายๆอย่าง แต่อุปกรณ์ทั่วๆไปเนี่ยเราควรจะมีให้เพียงพอกับเจ้าหน้าที่ของเรา เราไม่น่าจะเห็นภาพที่ว่าประชาชนมาช่วยกันรวบรวมเงิน แล้วก็มาซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนให้เจ้าหน้าที่ จริงๆกองทัพหน่วยงานของภาครัฐต้องจัดหาพวกนี้ให้เพียงพอ เรามาดูเครื่องแต่งกายตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยเราดูภาพข่าวแล้วเราไม่สบายใจ หมวกกันกระสุนดีพอหรือเปล่า แว่นตาเราไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ใส่แว่นตากันสะเก็ดระเบิดเลยถุงมือกันสะเก็ดระเบิด ชุดเกราะที่ว่ารองเท้ารองเท้าที่ดูก็ยังเป็นรองเท้าบูทธรรมดา ซึ่งจริงๆทั่วๆไปรองเท้ากันระเบิดก็ประมาณคู่ละ แปดเก้าพัน ของพวกนี้จริงๆหาจัดซื้อให้กำลังพลเราแล้วให้ความสูญเสียต่างๆ เป็นความสูญเสียเชิงยุทธการดีกว่ากำลังรบต่างๆ แต่ไม่ใช่ว่าแค่เพราะเขามีเครื่องมือเครื่องไม้ไม่เพียงพอนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากกันช่วยไปกระตุ้นเตือนถึงภาครัฐด้วยกับเรื่องนี้
กรณีของคุณ Decepticon เป็นตัวอย่างสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยยังไม่เปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แม้ข้อมูลนั้นจะเป็นประโยชน์และนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่ผู้หวังดีส่วนใหญ่ก็มักที่จะเลือกปกปิดชื่อจริงเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง อย่างไรก็ตามสื่อออนไลน์ก็ได้กลายเป็นช่องทางสำคัญในยุคปัจจุบันที่ช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆในสังคมให้เกิดความกระจ่างมากขึ้น วีระนันท์กันหา Voice TV รายงาน